ฮอตปรอทเตก นางร้ายตัวท็อปของวงการปล่อยภาพเด็ด เปลือยลงอ่าง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวชาวไทยที่เล่นบทนางวร้ายได้เตะกระจุยเลยล่ะค่ะสำหรับหมิว สิริลภัสดีกรีความฮอตของเธอนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะไม่ว่าจะอยู่ในชุดไหนหรือแต่งตัวลุคไหนเนี่ยก็ดู เหมือนว่าความแซ่บจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดที่เจ้าตัวนั้นได้เผยภาพของตัวเองเปลือยเปล่าทั้งท่อนบนและท่อนล่าง ลงเช่นน้ำในอ่างงานนี้ ทำเอาหลายคนตาแทบจะหลุดออกจากเบ้า เพราะความเผ็ดร้อน ถมท่าโพสระดับมืออาชีพยิ่งทำให้ภาพนี้ดูแซ่บขึ้นเป็น10เท่าเลยล่ะค่ะ